สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ ก็ทักทายผมได้นะ <laughs> มาดูวัตถุมงคลยุคต้นนะครับ อันนี้เขาปิดไปแล้วนะ อันนี้เขาปิดไปแล้วนะครับ สวยนะเนี่ย ผมมองเนี่ย โอ้โห ดูสภาพดิ สวย สวยสุดๆ หยุดไม่อยู่ ผมเอากล้องไปไว้ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวจัดส่งให้ลูกพี่เขาพรุ่งนี้ ผมหากล้องแป๊บ กล้องไปอยู่ไหน ผมเอากล้องไว้ไหนวะ กล้อง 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 อ่ะเจอแล้ว เจอกล้องแล้ว ทักทายได้นะลูกพี่นะ ขออนุญาตลูกพี่เขานะครับ อันนี้ เรียนรู้ด้วยกันไปนะลูกพี่นะ โอ้กล้อง ดูไข่ขึ้นนะพี่นะ ไข่ขึ้นหน้าขึ้นตานะ อ่า ให้ความรู้ไปพร้อมกันในกลุ่มเลย <laughs> จะได้แบบ เออ เข้ามาก็ถือว่าต้องขอ ขอลูกพี่เขาก่อนส่งนะ ขอให้เออ ให้ดูไปพร้อมกันเลยว่าขุนแผนที่พี่เขาได้ไปเนี่ย มันสวยขนาดไหนนะ อ่า ดู ดูไข่ขึ้นตามหน้าตามตานะ แล้วก็เนื้อของวัตถุมงคลเนี่ยจะมัน พี่เห็นไหม ตรงหน้าอกตรงหน้าเนี่ยจะมีไขมันออกมา ผมว่ามันไม่ชัดเลยว่ะ อ่าต้องอย่างนี้สิ มืออ่อนช้อยนะครับ สวยนะ เป็นเนื้ออาถรรพ์นะครับหลังเป็นดาวเนาะเห็นไหม หลังเป็นดาวนะสวยงามเลยนะ หลังเป็นดาวเห็นไหม ถือว่าสวยอ่ะสวยเลยล่ะ ก็พี่เขาได้ไปก็ขอบคุณพี่เขา ของพี่เขาแล้วนะ นี่เขาเรียกว่าพายกระซิบนะ อ่ะ อันนี้คือเม็ดมะก่ำ เม็ดที่ชาวบ้านเขามาใส่กันนะ อ่าเม็ดมะก่ำนะ เป็นพายกระซิบนะ เป็นทางด้านเมตตามหาเสน่ห์นะครับ แบบว่าเอาไปเลี่ยมแล้วก็ใส่พวงกุญแจรถหรือว่าเอาเอาเหน็บเอวไว้อะ อ่าหรือเหน็บเหน็บเสื้อไว้เวลาขอพรขออะไรนะครับก็ เขาเรียกว่าอะไรขอพายอืมขอพายอืม นี่ตรงกลางคือยันนะอกแตกนะครับแต่ว่าไขมันขึ้นนะมันปิดหมด อ่าเป็นเนื้ออาถรรพ์นะ มีกลิ่นนะกลิ่นออกออกหอมหอมนิดๆนะ กลิ่นออกหอมหอมนิดๆ อืมพายกระซิบนี่พายกระซิบ ดาวนี้ผมว่า จะขายสามร้อยมันแตกเป็นดาวเปาวุ้นจินนะ อ่าเป็นดาวเปาวุ้นจิน สภาพไม่สวย มีมีถูกใช้มาแล้วครับฝังพลอยนะเนี่ย สภาพถูกใช้งานมาครับ เฮ้ยแมงมันเจาะ มีกิ่งนะพี่ได้ยินกิ่งกันไหม ได้ได้ยินกิ่งไหมกิ่งดังนะ เนี่ยมีแมลงด้วยแมลงมันจะเจาะเห็นไหม แล้วมันก็เจาะจริงด้วย แมลงจะเจาะเพราะว่าเป็นว่านนะหลวงพ่อผสมว่านเข้าไปนะ ด้านนี้จะเป็นด้านแปดแฉกนะครับ เห็นไหมว่ามีร่องรอยการฝังพลอยนะ อ่าเป็นการใช้มาก่อนนะ เป็นการใช้ฝังพลอยมาก่อน เนื้อข้างเนี่ยเนื้อเนื้อข้างเนี่ยจะปิ้นเนี่ยเห็นไหมเนื้อข้างเนี่ยจะปิ้นสภาพพระยุคต้นจะจะเป็นแนวแนวนี้นะครับจะไม่ค่อยสวยนะ แต่ว่าเราใช้พุทธคุณก็ ถือว่า เดี๋ยวผมจะลงขายเนี่ยสามร้อยสี่ร้อยเนี่ย เอาพระสภาพนี้ไปใช้อ่ะเน้นพุทธคุณนะผมมองว่า ก็คุ้มราคานะพี่นะ แมลงเยอะ อ่า นี่ก็เป็นดาวเขาเรียกว่าดาวดาวเคียงเดือนเคียงเดือนจะเป็นรูปยิ้มห้าแฉกเคียงเดือน เปาวุ้นจิ้นจะจะจะเฉียงมาทางขวานะฮะจะเฉียงแค่ครึ่งเดียวนะ โอเค อันนี้เขาฝังพลอยมาเห็นไหม เห็นรอยปิ้นตรงขอบไหมครับเนี่ยปิ้นตรงขอบ โอเค อะไรก็ไม่เท่าเนื้อนี้นะโอ้โหดูดิ ดูดิดูความฉ่ำของเนื้ออาถรรพ์ดิ โอ้โห น่ากลัวจัด <laughs> ทำไมผมถึงเล่นอาถรรพ์นะเพราะว่า มันมีเสน่ห์นะพี่ดูดิพี่ดูเนื้อดิเนื้อเนี่ยมัน มันเหนือคำคาดหมายอ่ะเพราะว่าอายุพระมันก็สามสิบสี่สิบปีนะครับแต่ว่า ความฉ่ำความอะไรอ่ะของเนื้อพระไขขึ้นอย่างเงี้ย คือมันบ่งบอกถึงว่าเอ่อหลวงพ่อเนี่ยเก่ง ยังสะกด ความขลังไว้แล้วก็สร้างอภินิหารให้เราเห็นเนี่ย มันมีผมมีอะไรเลยนะพี่นะ อ่ามีผมนะ มีผมมี แต่ไขเนี่ยขึ้นแล้วก็มีน้ำมันออกมานะ ด้านบนพระ เขาเรียกว่าอะไรวะ พระปางเปิดโลกนะอันนี้เขาเรียกว่าพระปางเปิดโลก โอ้โห พลิกมาด้านหลังนี่ ไม่อยากจะเอ่ยนะ ดูดิ โอ้โห เนี่ยทำไมผมถึงบอกว่าเฮ้ยพี่เก็บเนื้ออาถรรพ์เถอะ <laughs> พี่ดูเนื้อดิเนื้อมวลสารมันจัดนะครับแล้วก็ ความแรงก็ให้เราคิดนะครับว่า ดินกับเนื้อ อันไหนมันดีกว่ากันนะดินกับเนื้ออะไรมันแรงกว่ากันนะครับ แต่ว่าก็เล่นที่ชอบนะ เราก็เล่นที่ชอบมีเงินซื้อแบบไหนก็ก็ซื้อแบบนั้นนะครับเราเอาตามที่เราสบายใจดีกว่า เราชอบแบบไหนเราก็เช่าแบบนั้นนะครับ อย่าปิดบังปิดกั้นตัวเราเองนะ ของดีๆมีเยอะนะลูกพี่นะผมหาให้ได้อยู่แล้ว หวานเจี๊ยบ <laughs> อันนี้ดาบอันนี้มีดนะ อ่าเนี่ย ขนาดปอกยัง ผมก็ได้ใช้ดาวยุคต้นๆแบบนี้ครับก่อนไปทำงานท่องนะเตสุเตเท่าอายุเงินเข้ากระเป๋าทุกวันไปทำงาน แต่ผมไม่ขอมากเกินความเป็นจริงใช่ครับลูกพี่อันนี้คือตัวอย่างที่ถูกต้องเลยนะ เพราะว่า อย่าขอเกินกรรมนะ <laughs> ก็เรียกว่าขอแค่ พอบุญถึงนะ ขอไม่เกินกรรมนะครับ ขอได้อยู่แล้วนะของหลวงพ่อพีนะนะครับต้องลองนะผม ผมอะส่วนตัวเนี่ยอย่างอย่างพี่เขาบอกว่าเขาขอได้เนี่ย ก็คือ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นความเชื่อและความศรัทธาของเขานะครับ ที่เขาขอได้นะ อ่าเราก็ได้แค่เผยแพร่บอกต่อว่าหลวงพ่อเราดีนะครับอ่านี่คือ ตรงหัว ยันสตรีนะ หัวของหัวชะมดนะหัวชะมดเนี่ยจะมีตรงเนี้ยยันเนี่ยเขียนอยู่ อ่ายันนะนะนี่เลขเจ็ด อันเนี้ยคือยัน หน้าอกแตกนะ ใครเห็นก็ อยู่ไม่ได้นะ อกจะแตกตายเพราะว่าจะหลงรักอ่าหัวปักหัวปั๊มนะ อันนี้ดวงตาอาถรรพ์นะดวงตาอาถรรพ์ ข้างในมีดเนี่ยโอ้โหอย่างแบบ อย่างสุดอะ ดูดิ ไม่สุดเราไม่เล่นนะเนี่ยเล่นยุคต้นนะผมเล่นอย่างนี้นะลูกพี่นะ คือ ต้องบอกก่อนว่าที่ผมมีเนี่ยบางบางชิ้นบางอย่างเนี่ย ไม่ใช่ของผมนะของผู้ใหญ่ หลายๆคนนะเขาฝากผมมานะ อ่าเพราะว่าผมก็ไม่ได้มีเงินที่จะไปเช่าในราคา <laughs> หรือว่าไปมีขนาดนี้นะอันนี้ก็รุ่นพ่อเขาแล้วนะที่ได้มา โอ้โหมีดสลัก เห็นไหมทั้งด้ามทั้งอะไรนะครับสลักหมดนะ อันนี้ก็สลักอยู่ใน ในตัวของหัวชะมดนะ อ่าหัวชะมดจะสลักไว้ คือยันทุก ถ้ายันยุคต้นนะลูกพี่ผมจะบอกงี้ เนี่ยอย่างจะปอกหรืออะไรก็แล้วแต่นะทุกอย่างอ่ะถ้าเป็นยุคต้นเหมือนกันอ่ะเราเอาหัวชะมดอ่ะ หัวชะมดอะไรของพี่ก็ได้เอายันมาเทียบดูนะครับ มันจะต้องมียันอยู่ในในอักขระของแปลกๆนะ มันจะต้องมีนะ <laughs> มันจะมีแล้วมันก็จะเหมือนกันด้วยนะ คือมันเป็นเขาเรียกอะไรเราเอายันเงี้ยมาดูก็ได้ว่าเออลักษณะยันเป็นยังไงการตวัดการ อ่าลงรักเป็นยังไงนะครับ มันมีให้ดูหลายแบบนะเราต้องศึกษาแบบ ให้แบบให้ดีอ่ะแล้วก็ ถ้าพี่ไม่อยากศึกษาก็ก็ซื้อกับผมเลยเดี๋ยวผมอธิบายเอง <laughs> นี่ ด้ามเนี่ยเห็นไหมณชาลิติเห็นไหมณชาลิติเออ อันนี้อะไรวะ ละเตสุเตหรือเปล่า ผมก็อ่านไม่ค่อยออกนะแต่ผมพยายาม นั่งแปลอยู่ สวยนะมีเล่มนี้นะผมบอกเลยว่าโคตรสวยอะ แล้วดูดิดูด้ามดิโอ้โห มันไม่มีหรอกพี่บางทีมันมีแค่อย่างละชิ้นสองชิ้นเท่านั้นนะ ทำไมมันถึงมีอย่างละชิ้นสองชิ้นมันมันทำยากนะดูพี่นะการทำ โหดูหัวชะมดตัวนี้ดิตัวเนี้ยผมแกะ แกะอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แกะตูดออกมาแล้วด้วย คือซื้อไปพร้อมใช้เลยอ่ะแกะออกมาดูเนี่ย ก็คือจะมีแผ่น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแผ่นตะกรุดอลูมิเนียมนะเขาเรียกว่าแผ่นตะกรุดอลูมิเนียมนะ ก็จะเขียนยันธาตุทั้งสี่ไว้นะเป็นยัน ยันธาตุสะกดนะ เพื่อไม่ให้คนใช้เออเพื่อเพื่อระงับ ธาตุในร่างกายธาตุในเครื่องรางนะ ให้คงอยู่นะ อ่าที่ผมไปนั่งแปลแล้วก็ ไปนั่งศึกษามานะ เขาบอกว่า อ่าเกจิหลายๆคนหรือว่าคนที่เป็นพระธุดงค์เนี่ยเขาต้องศึกษาเกี่ยวกับว่า ร่างกายให้นั่งเพ่งอสุภะครับให้นั่งเพ่งให้นั่งดูว่าร่างกายเราเนี่ย ไม่เที่ยงนะเออให้ดูให้รู้ให้รับกลิ่นให้ดู ให้เข้าใจว่าของเนี่ย เราก็ยืมเขามา อ่าให้ให้นั่งภาวนา เกี่ยวกับศพว่าเออ ร่างกายนี้ต้องเกิดมาแล้วดับไปอะไรประมาณนี้นะครับก็ เป็นยันธาตุนะที่ท่านเขียนลงไว้อ่าที่ผมแกะมันจะ มันจะมีไลฟ์ย้อนหลังอยู่นะผมนั่งแกะทั้งคืนเลยนะ ผมนั่งแกะทั้งคืนนะแล้วก็ คือตัวเนี้ย บางทีหลายๆคนเขาบอกว่าหัวชะมดเนี่ย คนนู้นก็บอกคนนี้ก็บอกว่าเออจะใส่ดวงใส่อะไรลงไปเราเนี่ย ก็พิสูจน์จากตัวนี้แล้วที่เขาคิดว่ามันหลายๆหมื่นนะผมก็แกะออกมาก็เออพิสูจน์ได้ว่าเป็นลายมือหลวงพ่อนะครับ คือเขาก็เขียนด้วยปากกาเนี่ยแต่เขากรีดกรีดลึกเป็นลายมือหลวงพ่อนะทำไมผมถึงรู้ลายมือหลวงพ่อนะเพราะผมแกะแกะจากตูดเนี่ยมา ก็เป็นหลวงพ่อเป็นคนเขียนนะแล้วผมก็มานั่งเทียบยันจากวัตถุมงคลหลายๆอย่างนะ ก็เลยเข้าใจว่าอ๋อยันเนี่ย มันคล้ายคลึงกันแต่จะให้หลวงพ่อเขียนเหมือนกันหมดมันก็เป็นไปไม่ได้นะฮะมือ มือการตวัดอะไรท่านก็แต่ท่านเขียนเป็นคนลายมือสวยนะเออท่านเขียนสวยนะครับ อ่าเห็นไหมเนี่ยการแกะการอะไรเนี่ย การกรีดเนี่ยพี่เห็นการกรีดไหม กรีดเนี่ยเวลาเราแกะสลักนะมันจะขูดไม่ตรงอยู่ละเนี่ยมันจะขูดไม่ตรงมันจะตึกตักตึกตักตึกตักเห็นไหม แค่ให้มันรู้ว่าเป็นยันหลวงพ่อก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะยุคต้นเนี่ยอ่าแต่ว่ายันยันนี้ผมผมไม่เข้าใจว่า เออมันเขาน่าจะสะกดอะไรไว้สักอย่างนึงแหละ เล่นก็เล่นให้สุดนะลูกพี่นะเรา เราเนี่ยเข้ามาทุกคนเนี่ยเพื่อหวังใช้พุทธคุณของหลวงพ่อนะผมเข้าใจนะว่า จะซื้อแพงหรือซื้อถูกผลสุดท้ายนะเราก็ขอพรเหมือนกันหมด <laughs> ถูกไหมพี่เราแค่หวังว่าเออหลวงพ่อเนี่ย เราก็อยากรู้ว่าหลวงพ่อเนี่ยได้ทิ้งอะไรไว้ให้เราบ้าง ได้ทิ้งวัตถุมงคลดีๆอย่างที่เขาล่ำลือหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ ก็ ถือว่า ผมยกว่าหลวงพ่อเนี่ยเครื่องรางเนี่ยผมยกให้เบอร์หนึ่งนะโทนบางแคเขาก็ยังมีนะครับอันนี้ขอขอขอเครดิตเขาหน่อยนะ เขาเนี่ยไปตามดูใน TikTok เขาได้นะเขามีหัวชะมดด้วยนะหัวชะมดเนี่ยเออเขาก็รับซื้อ เขาก็รับซื้อหัวชะมดนะครับในราคาหลักแสนนะ แต่ผมคงขายไม่ถึงหรอก <laughs> ผมคงขายไม่ถึงหรอกนะครับ <laughs> ก็ นี่ การแกะนะพี่นะเนี่ยมันแกะยากนะเห็นไหมเนี่ยรอยการแกะของหูของอะไรนะ ดูดิดูรอยดิ แล้วดูผมว่ามันแกะยากก็ตรงฟันเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นชะมดจริงๆเลยนะน่าจะเป็นหน้าชะมดจริงๆนะ เห็นไหมและลิ้นนะพี่นะมันจะเป็นสปริงนะ อันนี้คือจุดขายเหมือนกันนะ จุดตายเหมือนกันนะผมมาดูหัวชะมดตอนที่พ่อผมเอามาเริ่มให้ผมดูอะ ชะมดเนี่ยกดลิ้นเข้าไปนะ พี่กดลิ้นไปเนี่ยมันจะเป็นสปริงนะมันจะสั่นพี่เห็นไหม เห็นไหมมันจะสั่นอย่างนี้นะอ่านี่คือจุดแรกนะที่ผมจะบอกว่าจุดการซื้อขายยุคต้นนะ จะยุคไหนก็แล้วแต่นะพี่เอามือไปกดเลยนะถ้ามันฝืดมันกระด้างเนี่ย อ่าให้สันนิษฐานก่อนว่าเอ้ยมันมันมันจะไม่ดี และต่อไป ก็ให้ดูที่ เขาเรียกว่าอะไรดูในปากนะ อ่าดูในปากว่า มีอะไรอยู่ในปากหรือเปล่า อ่าก็ดูความเก่าของไม้นะครับดูความเก่าของไม้นะดูการแกะนะว่าเขา คือเขานั่งแกะเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยมันมันไม่มันไม่ปลอมหรอกนะ <laughs> ดูดิแล้วเขาก็นั่งแกะอย่างพิถีพิถันแล้วเอา มีดแกะนะเนี่ย เอามีดแกะ เห็นไหม คือเขาต้องประณีตนะครับแต่ละตัวเนี่ยมันก็ยากอยู่นะ อ่าแล้วเขามานั่งแกะยันทีละทีละทีละอย่างทีละอย่าง โหตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าสุด บางคนเขาบอกว่าทำไมมีอุดเดียวทำไมมีสองอุด บางทีเนี่ยเขาจะอุดดวง ชะตากับอุด อุดชื่อเราเข้าไปนะครับอ่า บางอันก็ไม่มีนะครับบางอันก็ไม่มีเลยนะ บางอันไม่มีแล้วเพราะบางอันนะมันมันเท่าต้นไม้อย่างเงี้ยพี่ เขาก็จะมีแค่เขาเรียกว่ายันอย่างเงี้ย ยันอย่างเงี้ยขึ้นไปอย่างเดียวจะไม่มีอุดอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะมันหนัก เขาคงไม่เอาสว่านนะ <laughs> ช่วงนั้นยังไม่คงยังไม่มีสว่านนะผมว่าคงเจาะไม่ไหวหรอก <laughs> ก็ อันนี้คือมาคุย บอกแนวทางนะครับว่า ไม้เนี่ย หลักๆนะไม้งิ้วดำนะไม้พยุง ไม้สักอะไรประมาณนี้นะลูกพี่นะเพราะสมัยก่อนเนี่ย อ่าลูกศิษย์ลูกหาท่านก็จะไปตัดเอามาทำให้นะ ประมาณนั้นนะ และการที่จะทำ หัวชะมดแต่ละแต่ละชิ้นเนี่ยก็คือจะเป็นของของใครของมันนะครับ ของแต่คนที่ได้ตัวใหญ่ๆเนี่ยส่วนมากจะเป็นคนมีเงินนะ <laughs> เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยต้องมีเงินนะครับถึงจะเขาเรียกว่าอะไรถึงจะได้วัตถุมงคลชิ้นใหญ่ๆนะ ต้องไปช่วยทำถนนหนทางเอาดินเอาทรายไปให้นะครับแล้วก็ บริจาคนะเพราะหลวงพ่อบางทีไม่รับกิจนิมนต์นะ ในหนังสือในอะไรที่ผมอ่านมานะหลวงพ่อไม่รับกิจนิมนต์นะหลวงพ่อเขียนไว้ ไม่รับกิจนิมนต์แต่ว่า ก็มีเรื่องเล่าเรื่องนึงนะพ่อผมเล่าให้ฟังนะ ไม่รู้อันนี้เอามาแลกเปลี่ยนนะ <laughs> มันอาจจะ ฟังดูแปลกแต่ว่าเราเล่นวัตถุมงคลหลวงพ่อเนี่ยมันก็แปลกอยู่แล้ว เขาบอกว่าหลวงพ่อเนี่ยไม่รับกิจนิมนต์ เวลาจะจ่ายค่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ค่าน้ำค่าไฟหรือค่าอะไรสิปปถะของท่านเนี่ย หลวงพ่อจะใช้หัวชะมดไปเอาถ้ำอยู่ข้างบน อ่าวัดสนมลาววัดสนมลาวเนี่ยจะมีถ้ำอยู่ ถ้าคนในรู้จริงๆนะเขาจะรู้ว่าข้างในเนี่ยหลวงพ่อมีถ้ำอยู่ เขาบอกว่า หลวงพ่อเนี่ยก็จะปลุกเสกชะมดเนี่ยให้ชะมดอะไปเอาเขาเรียกว่าอะไรไปเอา ไปเอาเงินไปเอาทอง อยู่ในกล่องอะเอามาเออ ให้ชาวบ้านเอาไปเขาเรียกว่าอะไรไปบูรณะวัดแล้วก็ เอาไป เอาไปจ่ายพวกไอ้อะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละเออถิปถาของท่านอันนี้ก็คือคำบอกเล่าจากจากพ่อผมนะที่พ่อผมได้ฟังจาก อ่าเพื่อนเขามาอีกทีที่เคยบวชจากที่วัดนะอันนี้ก็คือ เชื่อห้าสิบห้าสิบพอแล้วพี่ก็คือมันมันก็ผมก็เกิดไม่ทันอันนี้ได้ฟังใหม่อีกทีก็เอามาแลกเปลี่ยนกันดีกว่า <laughs> เอามาแลกเปลี่ยนกันนะพี่นะแต่มันก็ อย่างชะมดเนี่ยเป่าไปเนี่ยหลวงพ่อเป่าเนี่ยกระโดดเป็นกระต่ายเนี่ยเออมันก็ มันก็ยุคนั้นน่ะผมเกิดไม่ทันแต่ว่ามันก็น่าจะเก่งจริงๆอ่ะหลวงพ่อทำเนี่ย แล้วก็ชะมดดูดบุหรี่ อ่า ชะมดมัดเสาไว้มัดโซ่ไว้ อันนี้เคยเห็นอันนี้เคยเห็นชะมดที่มัดโซ่ไว้ เคยเคยเห็น ก็มีจริงๆอย่างที่พ่อผมพูดหลายๆอย่างที่เขาพูดไป เราอะฟังไว้อะผมก็เก็บมาคิดนะเฮ้ยมันมันเวอร์ไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอผมเข้ามาในวงการแล้วก็ได้เจอสัมผัสประประสบการณ์ของหลวงพ่อเนี่ย มากขึ้นเขาเรียกว่ามากขึ้นเลยล่ะแล้วก็ศรัทธาหลวงพ่อกราบไหว้หลวงพ่อแล้วก็ลองขอพร ลองพูดลองอะไรกับท่านนะผมบอกเลยว่าสิ่งที่พ่อผมพูดทั้งหมดเนี่ย มาเลยมาทุกล็อกเลยตั้งแต่ชะมดตัวเท่าเสาเนี่ยผมก็เจอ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  อะไรที่แปลกประหลาดนะก็เจอมาแล้ว ก็คือเชื่อสนิทใจแล้วว่าเออวัตถุมงคลหลวงพ่อยุคต้นเนี่ย คือแน่นอนนะคือแน่นอนนะขอให้ แท้ทันเถอะ แท้ทันเนี่ย แท้ทันในยุคต้นผมนะเออต้องบอกเลยว่าแท้ทันในยุคต้นผมคือผมจะเอาความคิดผมเป็นหลักอ่ะ คือถ้าผมบอกว่า สิ่งที่ผมดูมาตลอด เจ็ดแปดปีเนี่ย ที่ผมศึกษามาเนี่ยคือเราก็จะยึดตัวเราเองแล้วว่าเอ้ยเราเชื่อในทางนี้นะเราดูอย่างนี้มาตลอดนะเนื้อมวลสารมันอายุเป็นอย่างนี้มวลสารเป็นอย่างนี้อ่าสภาพพระเป็นอย่างนี้ ที่มาเป็นอย่างนี้ เครดิตมีไหม ไม่ใช่เครดิตดิเขาเรียกว่าอะไรอะที่มา แล้วก็ความรู้จากทางอินเทอร์เน็ต อ่าแล้วก็จากหนังสือจากอะไรก็ได้ที่เราหามาได้เนี่ยเอามาแนบให้หมด แล้วก็มาประมวลว่าเอ้ยจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันได้สักเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบหรือเปล่าอ่าแล้วเราค่อย ไต่ตองออกมาอีกทีแล้วค่อยมาโพสต์นะครับแล้วค่อยมาแบบเออมาดูว่าเออ จริงหรือเปล่าสิ่งนี้เพราะว่าบางทีเนี่ยผมเกิดไม่ทันเราก็มา มาแชร์มาร่วมมาเออมาขอความคิดเห็นจากทุกคน ผมไม่ได้เก่งทุกเรื่องนะ <laughs> ผมก็ยังศึกษาในทุกๆวันนะพัฒนาตัวเองในทุกๆวันนะก็ นั่นแหละ ก็พยายามทำทุกวันให้ดีนะครับของอันไหนเนี่ยไม่รู้เนี่ยผมก็พยายามศึกษามากนะ แล้วก็เรามีของไงผมมีของเยอะมีผู้ใหญ่เมตตานะครับก็ จะได้เปรียบตรงนี้นะก็ ทุกคนก็จะได้ ได้เปรียบตรงที่ว่าผมเนี่ยพยายามเผยแพร่ทุกคนก็จะได้เห็นในสิ่งที่ผมเห็น อ่าผู้ใหญ่ให้ให้ผมดูพวกพี่ก็จะได้ดู <laughs> เออผมก็จะขออนุญาตเขาไว้ว่าเออขอลงเพื่อความรู้ได้ไหมเออให้มันยังคงสืบต่อไปให้คนรุ่นหลังที่บางทีเอออาจจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วเฮ้ยหลวงพ่ออะไรศรัทธาหลวงพ่อพีนะลองอาจจะเซิร์ชเจอผมผมก็อาจจะทำทิ้งไว้ ถ้าวันนั้นอาจจะยี่อาจจะสิบปีหรือยี่สิบปีข้างหน้าเราไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไงนะครับแต่ผมก็ พยายามทำวันเนี้ยให้วัตถุมงคลยุคต้นเนี่ย ถูกเผยแพร่ออกไปให้มากที่สุดนะ เออเพราะว่ามันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นเป้าหมายของผม ซึ่งเรา พยายามทำมาโดยตลอดไม่ใช่ว่าผมเพิ่งทำนะครับ ก็ จะครบ แปดเดือนแล้วกลุ่มผม จะ สองพันแปดร้อย คนแล้วก็คือก็โตไวมากในทุกๆช่องทางนะครับจะไม่ไม่ว่า YouTube หรือว่า TikTok หรือทางไหนก็แล้วแต่ ต้องขอบคุณพวกพี่ๆมากที่คอยสนับสนุนนะครับหรือว่าเข้ามาเออติดตามคอยดูอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ ทำมานานแล้วนะครับ <laughs> ยุคต้นเนี่ยไม่ได้ว่าผมเพิ่งทำนะก็มีให้เห็นให้อะไรนะครับก็ ไม่ได้อยากจะมาพูดลอยๆนะครับผมเนี่ย พูดแล้วก็ทำจริงนะมีของเนี่ยเราเผยแพร่ออกหมดนะเพราะว่าผมก็มีทั้งเครดิตทุกอย่างให้ทุกคนเห็นว่าเออสิ่งที่ผมทำกับสิ่งที่ผมพูดเนี่ย มันมันมันตรงกันไหมแล้วก็ มันพอที่จะเป็นไปได้ไหม ก็ให้พวกพี่ตัดสินใจเอานะครับว่า <laughs> เป้าหมายผมเนี่ยมันจะถึงไหน <laughs> แต่ผมว่าผมเนี่ย น่าจะไปไกลนะ ไปสุดอะ โอเค ถึงไหนแล้วเนี่ยมัวแต่โม้นะผมอะ อ่ะอันนี้พายกระซิบนะ ใครสงสัยตรงไหนถามได้นะลูกพี่นะ ไม่มีคนดูผมเลยผมมองไม่เห็นใครเลยตอนเนี้ย ทักทายกันได้นะลูกพี่พิมพ์คุยกับผมได้นะผมเหงานะตอนเนี้ย ผมเหงาอ่ะ ไม่มีใครคุยกับผมเลย มีใครอยู่ไหมครับกดหนึ่งมาหน่อยนะลูกพี่นะใครยังอยู่กดหนึ่งมาหน่อยนะ ผมว่าจะผมโพสต์ไปว่าผมจะแจกวัตถุมงคลนะดาวเนี่ยแหละ เดี๋ยวสักสองพันแปดก่อนผมจะแจกวัตถุมงคลนะจะแจกดาวนะดาวอาถรรพ์นะ ก็ติดตามกันไว้นะลูกพี่นะเชิญชวนพี่ๆน้องๆเข้ามาอยู่ในกลุ่มเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ จะได้ ลุ้นรับวัตถุมงคลยุคต้นด้วยถือว่าผม ให้แล้วกันถือว่าน้องให้นะ <laughs> ถือว่าน้องให้ ก็ อันนี้เขาปิดแล้ว อ๋อ อ๋อโอเค โอเคครับวันนี้ก็มาคุยกันสนุกสนานนะครับก็ อย่าไปซีเรียสกับผมมากนะอันไหนผมพูดผิดหรือว่าพูดไม่เข้าหูหรือ หรือว่าไม่ไม่ไม่ตรงใจก็ขอโทษขออภัยด้วยนะลูกพี่นะก็วันนี้ก็ถือว่ามาร่วมแบ่งปันอะไรเล็กๆน้อยๆนะให้ชม คุยกันทุกวันนะพี่นะถือว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันในกลุ่มนะก็ ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ